Hi lady and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับพบกับช่อง PPAG Official กันอีกแล้วนะครับ กับเกม อ่าจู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 สึไคเซ็น ไดพาราไดส์ นะครับ ก็เป็นเกม MMORPG นะครับ ทั่วไปนะครับ
行くか。
ก็ Turn Based นะครับ
退屈させるなよ。邪魔だ。
นะครับ
行くか。
退屈させるなよ。
ภาพสวยนะครับ
まとめてかかってこい。
เอฟเฟกต์ก็ดีนะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยที่ดียิ่งกว่านั้นครับ ภาษาไทยนี่ เพราะว่าเล่นภาษาอังกฤษแปลยาก บางทีก็แปลไม่ตรงนะครับ ภาษาไทยนี่แหละครับ
いつでも行けるぞ。
ดีสุดนะครับ นี่ แล้วก็ตัวที่เราควรหานะครับก็คือ ตัวเดียวครับที่เก่งที่สุดใน อนิเมะด้วยนะครับก็คือ โก โจ นะครับ
世界は今ゆえにこのそして存在しない。
急いでください、虎杖君。任務に遅れたら先生に怒られますよ。
福岡のやつは几帳面だな。
ยูจิ ฮิตาโดริยูจิไม่ใช่พระเอกครับไม่ใช่พระเอก
約束の。
เป็นอนิเมะที่พระเอกไม่ใช่พระเอก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
僕が
นี่ครับพระเอกเรา โกโจ
ここは幻影のあまたのまずは砂の
โกโจ
記憶はあなた記憶です。あなたにあなたが呪力からファントム。
ข้ามได้ข้ามนี้ เกียดฟังนะครับ อ้าวมาเปิดกาชาเหรอ หกครั้งเหรอ เออผมก็ลืมดูเลยว่าแปลออกเป็นยังไง แปลออกหรือเปล่า เดินทำอย่างนี้ แปลไม่น่าจะออก ว่าแล้วเชียวเฮ้ยออกเฉย
生き様で後悔はしたくない。
ไม่ใช่นะ
こうしても
R ครับ
かけられるわ。
R อีกแล้ว S R R R ข้ามเลยเนี่ย ทำเควสครับ ต้องให้เล่นประมาณสามตาต้องจำไม่ผิดนะ
そんじゃまあ勝つぞ。
ข้ามไปเลยครับ ก็ถือว่าแปลดีอยู่นะครับ
油断するなよ。行くか。
อ๋อใช้ยังไง
行くぞ。
行くわよ。
อ๋อใช้ยังไง
よし、次行こうぜ。よし。
แพ้ธาตุ อันนี้เป็นธาตุเงาต่อ อ๋อ ธาตุอะไรเนี่ย
やるか。
ผมไม่รู้ อ๋อทำไมธาตุไม่แปลให้
行くわよ。
<laughs> ถ้าแปลง่ายคือธาตุน้ำธาตุธาตุธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนะ
どけ。
ธาตุแสงธาตุมืดง่ายๆนะ
ほら。はあ、終わった終わった。
วัตวัตถ้าใครกดกาชาก่อนที่จะ
もっと強くなってもらう。
ก่อนที่เกมจะมานะครับ ก็จะจะให้เปิดกาชาฟรีนะครับ ผมก็ได้ เอส อาร์ มา เอส อาร์ ไม่ได้นะ กิจกรรมมีแป๊บเดียว
いい感じじゃん。
ก็ไม่ได้เปิดทีเดียวสิบครั้ง เปิดทีละครั้งนี่แหละครับความหมาย ก็เพิ่มเวลนะครับ อันนี้อะไรนี่ เปิดทักษะ เพิ่มเกรดนะครับ
まだまだ。
นี้ทั่วไปนะครับเฮ้ย ของขวัญแล้วเหรอ อือฮะ รู้แล้วจ้า อ๋อ อะไรนะ ฮะ โอเค รับยังไงล่ะเนี่ย
スクナは全部。
รับของนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้า ไม่ถึงล้านได้เลยเหรอ อะไรนี่ ของรายชื่อได้สามพัน ก็สเต็ป หนึ่งครั้งซื้อหนึ่งร้อย โอ้ต้องเราต้องเพชรซื้อนะครับ หนึ่งครั้งหนึ่งร้อย สิบครั้งพันห้า สเต็ปที่สามสิบครั้งสองพัน สเต็ปที่สี่สิบครั้งสามพัน แต่ได้ เอส อาร์ การันตี เอส อาร์ ก็เหมือนกันนะ โอ้ สเต็ปอัพ เอาไปครับ เอา เอส เอส อาร์ ก่อนเลยจะได้ตัวอะไร ตุ๊บ ถ้ามันการันตีข้ามเนี่ยครับ
俺も強くなる。
ฉันแซงหน้าแกให้ได้
すぐに追い越すぞ。
ใครวะเนี่ย อ้อ กากนะครับ ตัวนี้ โอ้โห ฟูชิมุโระเมกุมิ ฮะ สุ่มใหม่ได้เหรอ เฮ้ย สุ่มใหม่ได้เหรอ จนกว่าจะพอใจ โอเค
ちょっとムカついちゃった。
ต้องเอาโกโจให้ได้ครับ ไม่ใช่ละ โกโจไม่มีผลนะครับ เอื้อ no ไม่เอา เอาโกโจ
俺も強くなる。すぐに追い越すぞ。
อ่า ตัวเก่าละ no ผมก็สุ่มจนกว่าพอใจนะครับ
残念ですが、
น่าเสียดายจะไปเติมงานล่วงหน้า
ここからは時間外労働です。
เฮ้ย ตัวนี้เขาก็ว่าดีนะ ไม่ดีกว่า เรามาปิ่นโกโจนะครับ โกโจมันโหดนะครับ
完璧も理不尽も
โอ้ ตัวผู้หญิง
答える義務がどこにある。
ให้ตอกตะปูเปล่าว่าแล้วใช่ คูงิไซโนบาระนะครับ นี่ธาตุธาตุแสง กระเด็นไปซะ โอ้โห อันนี้ยิ่งกากไปเลย
ちょっとムカついちゃった。
เอ้อตัวไหน โอ้ no กาชา แค่เปิดกาชากินสิบนาทีอย่าบอกนะ
大丈夫。僕、最強だから。
นี่ครับ ตัวที่ฉันปรารถนา เอาเลยครับ โกโจ ตอนนี้อะไรเนี่ย สามพัน มีหก มีแปดพัน ฮะ การันตีตัวละคร เอส เอส อาร์ เสียเงินเหรอ อ๋อ ฮะ โอ้ คนละอันครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็น starter ทั้ง starter ด้วย ทั้งตัวละครด้วย รายละเอียดกาชามันเท่าไหร่ อะไรนี่ ฉันซื้อมาฝาก โอกาสได้รับ เอส อาร์ นะครับ สองจุดห้าศูนย์ นะครับ เอส อาร์ สิบเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ สองเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวละคร อาร์ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เซี่ยว ไปครับ เอ๊ะ ข้างล่างอะไรเนี่ย อุ้ย อันนี้ข้างบนเหรอ Phantom Paradise เอาไหนดีอะ สูงกว่า มีโอกาสได้ Phantom กาชา เอาไหนดีอะ เอา เอานี้ก็ได้นะ หนึ่ง สอง สาม ไปกัน ออกไหมครับ ตึ๊ด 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 อืม อันนี้น่าจะได้นะครับ น่าจะได้ เอส อาร์ เอาละเกียร์ เฮ้ย ออกเยอะจัง R ครับ R S R นะครับ
福岡文庫いちねん。
R R ตัวละครเถอะ แต่ว่า
まずは私らから一本取れ。
เฮ้ย
完璧も理不尽も
R
答える義務がどこにある。
อิบาระจัง
よかった。
เซงอิงไข่ ข้ามเนี่ย ลองนี้ แต่มันไม่ได้อันนี้ ไม่ได้ฟิวเจอร์นี่ นะได้ไหม อยากได้ฟิวเจอร์ครับ เพราะว่าตัวละครก็มีแล้วนะครับ อยากได้ฟิวเจอร์ ไปกันครับ เฮ้ย น่าจะกากนะผมว่า เฮ้ย มีแสงเหรอ มีแสงที่มา เฮ้ย โอ้โห ได้อีกแล้ว โชคช่วยยังไง
福岡文庫
เกมนี้เลือกเรานะครับ อ๋อ อ๋อโน อ๋อ อยากได้ฟิวเจอร์ ไม่อยากได้ตัวละคร ขอให้คนละ
俺の術式は
ยูกิไคโต
サポート向きの結界術。
ภาคโรงหนังหรือเปล่า
こうしても。
何か叶えた。
เอส อาร์ ร้านกาแฟชื่อดัง โอ้ ไปเล่นตัวละครใหม่ดีกว่าครับ ไม่ดีกว่ารอสุ่มตู้หน้า สู้ตู้ใหม่ดีกว่าครับ น่ารัก
スクナは全部食ってやる。
นะ
あとは知らん。
เดี๋ยวรับของกันครับ
スクナ。
เอา ไปครับ ดูครับ ตัวละครเราจัดแผนด่วน คลิก มันดียังไงเนี่ย อ๋อไม่อธิบายให้ฟังเหรอ อ๋อ เมื่อใช้ skill คำสั่งท่าไม้ตาย มอบความเสียหาย ลดลง ยี่สิบ ให้ตัวเองนานสอง turn ก็ดีนะ นี่ทำงานเมื่อใช้ skill คำสั่ง หรือ skill ไม้ตายมอบพลังกายเพิ่ม ยี่สิบ ให้ตัวเอง เพิ่มเลือดเหรอ ใช่เพิ่มเลือดนะ แล้วนี่ใคร เพิ่มคุณใสสามสิบ สายคุณใส โกโจก็คุณใสนะโกโจใส่คุณใส เอาไป อ่ะ ไปครับ
僕の戦い方、よーく見といてね。
ให้โหลดอะไรไม่โหลดให้โหลดเมื่อกี้ให้มันครบเลยนะ เสียเวลาโหลดอีกแล้ว
絶対負けねえ。
手加減はしてあげるよ。
行くか。
行くわよ。
行くぞ。
おーい、ちょっと。
อ้าวทำไมไม่ตีหมูเนี่ย
ほらほら、まだ手加減はしてあげるよ。
行くか。
行くわよ。
やるか。
さて、楽しくなってきた。
いける。
やっちゃっていいの？
แล้วเนื่องจากเกียรติทำไมไม่เพียงพอ
行くか。
行くわよ。
行くぞ。
そう焦るなよ。
โอ้โหโคตรโหด
決まってこうぜ。
それじゃおしまいにし。
行くか。
相手してやる。
やるか。
いける。
そう焦るなよ。キレッキレだね、野原。
行け、カモン。
はーい、今がチャンス。
ไหนดิ
行くか。
準備万端。
やるか。行くぞ、極剣。
収束、発散、術式反転、赤。
พัง สองพัน
まあ最強だからね。
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาเล่นกันนะครับ แอดผมเป็นเพื่อนก็ได้นะครับ ผมที่ไม่ไม่ใช่ชินชินนะครับ ตัวทีสองตัวอ้อมไว้นะครับ แอดเป็นเพื่อนได้นะครับ ก็มาเล่นกันเยอะครับ เกมสนุกครับ แล้วก็ตามเนื้อเรื่องเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับติดตามที่ติดตามรับชมรับฟังช่องผมนะครับ PPAG Official นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย さよなら。